ไหนไหน มันคันอ่ะให้ ยุงกัดอ่ะลูก ยุงกัดใช่ไหม อ่ะตรงนี้ใช่ปะ ตรงนี้ด้วยโอ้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 ยุงกัดยุงกัดน่าสงสาร น่าสงสารนะพอละพอละพอละ เอาอีกเอาอีก อืม มันมันใช่ไหมลูก หืม โอ้ไหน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 ยุงกัดยุงกัดตรงไหนอีก โอ้โหเต็มหน้าเลยน่าสงสาร อือหือเด็ก ไฮโซ ไปโดนยุงกัดกลางป่ากลางเขาอ่ะพอละพอละพอละ อ่ะพอละ อ่ะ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 เอาใหม่เอาใหม่อ่ะอ่ะอ่ะอันนี้อ่ะ อ่ะเกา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 โอ้โหอ่ะตรงนี้บ้างนี้บ้าง โอ้ตรงนี้อือหือเข่าด้านคานเยอะเกิน อือหืออ่ะอ่ะอ่ะตรงนี้ตรงนี้คันปะ อ่ะพอยังพอยัง อ่ะ อะไรอ่ะ ใช้ปลาอีกทำอะไร หืม อะไร ทำไมอ่ะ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 อันนี้อ่ะอ่ะอ่ะเกาเกา อ่ะคันก็เกาปลาก็เกาให้เนี่ยอ่ะ อืมอ่ะ อืมพอยัง อืมอ่ะจับเกาเนี่ย อ่ะอ่ะอ่ะโอเค เอ๊ะมือลูกก็ถึงนี่ ไม่ใช้ป้าทำไมเนี่ยฮะฮะ ใช้ป้าทำไมอ่ะอ่ะคันคัน อ่ะอ่ะอะไรเนี่ย พอแล้วพอแล้ว พอละ อ่ะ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  ไหนไหนตรงนี้มันโดนอะไรเนี่ย โอ้โห คุณชายเข่าด้านอือนี่แหละไม่ยอมเดินสักทีหนึ่งอ่ะ พอแล้ว อืม เอานะพอแล้วนะ อืม พอยัง ปะพอ อืม ไม่พอใจอีก มันคันขนาดนี้เลยเหรอลูกอืม อะไรกัน